สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ มื้อนี้แม่น้องแพรสิพามาเบิ่งสวนผักน้อยๆ ถึงในพื้นที่น้อยๆ แต่ว่ามีผักหลากหลายมากมายชนิดเลยนะคะ ผักที่ย่างเข้ามานี่ก็สิมีแต่ผักงามๆนะคะ แต่บอกเลยนะคะว่าแม่น้องแพรบ่แม่นเจ้าของสวนผักแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวเฮาถ้าไปพ้อเจ้าของสวนผักแปลงนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นแม่น้องแก้ว แม่น้องแพรว่าน่าสิเป็นผักกวางตุ้งนะคะ นี่ค่ะ มีบักถั่ว บักแตง บักแตง ต้นหอม อันนี้ผักกวางตุ้งดอกนะคะ อันนี้ก็คะน้าดอกนะคะ หรือดอกกะหล่ำ กะหล่ำดอก <laughs> คะน้าดอกนะ ค่ะ เดี๋ยวเฮาถ้าไปเบิ่งว่าผักที่เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นสิเอาไปขายไสนะคะ แกผักนี่ปลูกไว้ขายไสคะนี่
ปลูกไว้รอนำบ้านจ้า
รอนำบ้าน
ก็มาซื้ออยู่สวน
อันนี้ผักหยังเอ่ย
ผักกะจ้อน
ผักกะจ้อนโอ้ย
กวางตุ้ง
กะจ้อนกวางตุ้งงามแฮงเลยค่ะนี่
จ้า
นี่นะคะ
คนละ 5 บาท 10 บาทแล้วแต่
เออ นี่ตัวนี้ออกดอกแล้วนะคะนี่
จ้า
อันนี้ผักหยังเอ่ย
ตัวนี้เป็นกะหล่ำดอกจ้า
กะหล่ำดอก งามเลยนะคะ แบบงามเลย
โอ้ย กะหล่ำปีก็งามค่ะ
อันนี้กะหล่ำปี นี่นะคะ อันนี้คือผักเอื้อยแล้วว่าปลูกไว้ถ้าขายในบ้านเฮานะคะ นี่ค่ะ เป็นแปลงผักน่าสิประมาณงานหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่ามีทุกอย่างเลยเนาะเอื้อยเนาะ
จ้า
มีผักทุกอย่าง อันนี้คือหอมแบ่งนะคะ งามแฮงนะคะ นี่ค่ะ เป็นตาออนซอนแฮงเงา แต่ละเงา แต่ละเงา
ใส่ขี้หมูเฮานะ
เดี๋ยวแล้วว่าใส่ขี้หมูนะคะนี่
ขี้หมูตักออกมาจากคอกก็มาใส่ ใส่ จังว่ามันงาม ผู้ใดก็ออนซอน
นี่ค่ะ แบบงามเลยนะคะ
จ้า
ตัวนี้เป็นกระเทียม กระเทียมค่ะ อุ้ย โผดแฮงนะคะ เดี๋ยวแม่น้องแก้มสิพาไปเบิ่งทางนี้ บ่แม่นบรอกโคลีบ่นี่
แม่นจ้า
ตัวนี้ นี่นะคะ สิเป็นบรอกโคลี นี่ค่ะ กำลังออก เอ้ย อันนี้หยังนี่
ดอกผักกาดแก้ว
อุ้ย ผักกาดแก้วนะคะนี่
ลองปลูกเบิ่งซื่อๆ ดอกยายเพิ่นมา
อุ้ย งามแฮงค่ะ นี่นะคะ มาผักสวนนี่บ่ผิดหวังเลยนะคะ งามทุกแปลงเลยค่ะ นะคะ ผักหอม มื้อนี้แม่น้องแก้มมาซื้อหอมนะคะ เพิ่นว่าสิไปใส่ขั่วหนูเนาะ
20 บาท
20 บาทนี่นะคะ บ่แม่นน้อยเลยนะคะ <laughs> 20 บาทแบบหลายเลยนะคะ อันนี้คือเฮาปลูก
จ้า
เหลือกินเฮาก็ขายเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
อีหยังก็บ่มีความสุขส่ำบ้านเฮาแล้วนี่ เบิ่งนะคะ มาเบิ่งบักถั่ว <laughs> นี่แม่น้องแก้วจะพาเบิ่งบักถั่ว โอ้ย
เอาไปขายให้แน่ เอาไปขายให้แน่ เอาไปขายให้แน่
นี่นะคะ มีผู้ชาย
ขี้ฟ้องแฮง
ค่ะ ในคลิปนี้แม่น้องแก้มก็สิพามาเบิ่งสวนผักเอื้อยเพิ่นนะคะ ตอนนี้ก็ขอบคุณหลายๆเลยนะคะ จ้า ที่อันนั้นอะ แบ่งปันสวนผักงามๆให้เฮาได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ ในคลิปนี้แม่น้องแพรก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีทุกๆท่านจ้า บ๊ายบาย